รวมรถกระบะราคาน่าเล่นประมาณแสนกลางๆถึงแสนปลายๆมีรุ่นไหนน่าเล่นบ้างวันนี้ไปดูกัน สวัสดีครับผมกันเลสซิ่งนะครับวันนี้พาเพื่อนสมาชิกทุกท่านนะฮะมาดูรถกระบะที่ราคาประมาณแสนกลางๆนะครับก็คือราคาประมาณสัก150,000จนถึงประมาณสัก180,000มีรุ่นไหนน่าเล่นบ้างนะฮะต้องบอกนี้แล้วกันนะครับว่าราคาณปัจจุบันนะเพื่อนสมาชิกเล่นราคานี้ได้รุ่นดีๆทั้งนั้นเลยนะครับพามาเริ่มต้นดูจากรุ่นแรกนะฮะที่แนะนำวันนี้ก็คือ Toyota Hilux Vigo Toyota Hilux Vigo ปีประมาณปี 2005 ถึงปีประมาณ 2010 เลยนะครับ Toyota Hilux Vigo โฉมนี้นะครับถ้าเกิดเพื่อนๆสมาชิกอยากเล่นประมาณสักตัวแสนกลางๆนะฮะเล่นตัวยกสูงได้เลยในบางรุ่นนะครับก็คือว่า Vigo เนี่ยถือว่าเป็นรถที่การเลซิ่งแนะนำเป็นอันดับแรกๆเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นตัวเตี้ยนะฮะไม่ว่าจะเป็นตัวยกสูงนะครับแต่ราคาก็แตกต่างกันพอสมควรนะถ้าเกิดเป็นกระบะตัวเตี้ยนะฮะราคาจะซื้อประมาณสักแสนต้นๆแต่ถ้าเกิดว่าเป็นตัวยกสูงแพงแน่นอนนะครับแต่ถ้าเกิดว่าเรานะฮะไม่ติสภาพมากมายแสนประมาณแสนกลางๆกันถึงประมาณ170,000 180,000พวกนี้พอจะหาซื้อได้นะครับแต่ถ้าเกิดเอาที่สวยเลยนะวีโก้โฉมประมาณนี้นะฮะก็คือตัวที่เป็น 200,000 ต้นๆเนี่ยได้สวยแน่นอนอาจจะเป็น4ประตูยกสูงอาจจะเป็น4 wheel มาเลยนะครับแต่ถือว่ากาลซิ่งแนะนำที่สุดเลยก็คือ Toyota Hilux Vigo โฉมแรกไล่ไปจนถึงตัว Smart Cab หรือ VN Turbo เลยนะครับทีนี้มาดูตัวถัดมานะฮะตัวถัดมาก็คือ Nissan Navara NP 300 Nissan Navara NP 300 ปีประมาณปี 2015 จนถึงประมาณปี 2016 นะครับ ทางด้านของ Navara NP 300 ณ ปัจจุบันนะครับราคาประมาณแสนกลางๆจนถึงประมาณแสนปลายๆเนี่ยมีแล้วนะครับเพื่อนสมาชิกแต่ว่าต้องเป็นตัวนะฮะไม่ใช่ตัวท็อปนะฮะไม่ใช่เป็นตัวยกสูงนะฮะเป็นตัวธรรมดานะครับแล้วก็อาจจะขี้ริ้วขี้เหร่บ้างราคาประมาณแสนกลางๆจนถึงแสนปลายๆเนี่ยหาซื้อได้ทั่วไปนะฮะแต่ถ้าเกิดว่าเราอยากได้แบบสวยๆวิ่งๆเลยนะครับยังแนะนำนะว่าควรจะอยู่ที่ประมาณสัก 200,000 ต้นๆนะครับแต่ถ้าเกิดว่างบมีจำกัดจริงๆนะฮะอาจจะหาซื้อได้ด้วยเงินสดอะไรพวกนี้นะครับขี้ริ้วขี้เหร่บ้างแสนกลางๆแสนปลายๆเนี่ยมีเหมือนกันนะครับทางด้านของ Nissan NP 300เนี่ยก็คือตัวที่ก่อนจะเป็นโฉมล่าสุดนี้นะครับ NP 300ถือว่ารูปร่างหน้าตาพอดูได้นะครับแล้วก็ปีถือว่าใหม่ใช้ได้เลยยังถือว่าน่าเล่นแบบสุดๆกันเลซิ่งยังแนะนำมากๆนะครับทีนี้มาดูรุ่นถัดมาเลยนะครับรุ่นถัดมาก็คือ Chevrolet Colorado Chevrolet Colorado ปีประมาณปี 2009 จนถึงปี 2015 เลยนะครับโอ้โหเชฟณปัจจุบันเนี่ยราคาปรับลงเยอะน่าดูเพื่อนสมาชิกครับณปัจจุบันนะถ้าเกิดว่ามีงบประมาณสักแสนกลางๆนะครับจนถึงแสนปลายๆเนี่ยเชฟมีให้เล่นหลายตัวมากๆในกลุ่มรถกระบะนะครับแต่ขออนุญาตเล่าให้ฟังแบบนี้เชฟโรเลตที่ราคาประมาณนี้ไม่ใช่ว่ารถไม่ดีนะครับรถถือว่าดีแบบมากๆเลยนะแต่ราคาที่เขาปรับลงมาขนาดนี้เพราะว่าเชฟโรเลตนะครับไม่ได้มีผลิตและจัดจำหน่ายในไทยนะครับก็คือไปทั้งโรงงานไปทั้งโชว์รูมเลยนะครับเหลือแต่ศูนย์บริการบ้างบางจุดบางแห่งเท่านั้น ราคารถก็เลยปรับลงเยอะขนาดนี้นะฮะแต่ถามว่าน่าใช้ไหมถือว่าเป็นรถที่ดีมากๆทุ่งล่างก็ดีภายนอกภายใน ถือว่าใช้ได้เลยนะครับเชฟโรเลตก็เลยเป็นทางเลือกที่ดีมากๆอยู่กันเลยซึ่งยังถือว่าแนะนำนะ แต่แนะนำแบบนี้อีกสักนิดหนึ่งแล้วกันนะครับถ้าเกิดเพื่อนสมาชิกอยากกันเล่นทางด้านของรถเชฟด้วยนะฮะก็แนะนำว่าควรจะหาแหล่งซื้ออะไหล่ล่วงหน้านะครับถึงแม้เราจะได้รถมานะรถยังไม่ได้พังไม่ได้ซ่อมอะไรก็แล้วแต่นะครับแต่ลองเช็คๆดูในอินเทอร์เน็ตนะครับว่าเราสามารถจะซ่อมรถเชฟโรเลตซื้ออะไหล่ได้จากตรงไหนได้บ้างนะครับแต่พูดถึงหาไม่ยากครับเพื่อนสมาชิกมีคนขายเยอะแยะมากมายรถเชฟอะไรยังถือว่าหาได้ง่ายนะครับแต่ทีนี้มาดูรุ่นถัดมาเลยนะฮะรุ่นถัดมาก็คือ Isuzu D-Max ปี 2007 จนถึงปีประมาณ 2010 Isuzu D-Max นะครับตัวนี้เรียกว่าตัวไฟหน้าข้าวหลามตัดนะครับถ้าเกิดราคาประมาณแสนกลางๆถึงแสนปลายๆเนี่ยณปัจจุบันนะครับไม่ว่าจะเป็นตัวเตี้ยนะฮะตัวยกสูง 4 ประตูนะฮะได้ราคานี้ได้ทุกรุ่นเลยว่าอย่างนั้นนะครับแต่ก็มีบางคันนะถ้าเกิดว่าสวยวิ้งวิ้งนะครับถ้าเกิดว่าปีสูงหน่อยอาจจะ 200,000 กว่านะครับแต่ถ้าเกิดว่าช่วงนี้นะไฟหน้าข้าวหลามตัดนะราคาก็จะอยู่ 200,000 ลงมาแน่นอนนะครับมีได้หลายคันนะนอกจากบางคันเท่านั้นเองนะครับไฟหน้าข้าวหลามตัดก็ที่ยังแนะนำอยู่นะครับก็ถือว่าเป็นแบรนด์หลักของประเทศไทยเราอีซูซุซ่อมง่ายดูแลง่ายศูนย์บริการมีเยอะนะครับอะไหล่ก็ถือว่าหาง่ายมากๆเลยนะครับแต่ก็จะมีข้อเสียหน่อยนึงนะฮะเพราะเปรียบเทียบกันกับปีต่อปีนะแต่นั้นของอีซูซุเนี่ยถือว่าปีจะเก่ากว่าเพื่อนนะฮะก็พอกับวีโก้เลยนะครับแต่ถ้าเป็นยี่ห้ออื่นนะนิสสันมิซูเขาจะได้ปีใหม่กว่านี้นะครับแต่ก็อย่างว่านะฮะรถเรียกว่าแดงแข็งขนาดนี้ฮะราคาก็ต้องแข็งโป๊กอยู่แล้วนะครับแต่ซื้อง่ายขายคล่องซ่อมง่ายดูแลง่าย ถือว่าเป็นจุดขายหลักของ Isuzu D-Max เสมอนะครับทีนี้มาดูรุ่นถัดมาเลยนะฮะก็คือ Mazda BT50 Pro ปีประมาณปี 2013 จนถึง 2014 นะฮะโอ้โห ปีถือว่าใหม่มากเลยนะครับ Mazda BT50 ตัวนี้นะครับ รูปร่างหน้าตาถือว่าเท่ รถถือว่าอยู่ในเจนค่อนข้างจะใหม่มากๆ เมื่อเปรียบเทียบกับยี่ห้ออื่นนะครับMazda BT50 ณปัจจุบันนะราคาแสนกว่าบาทท่านสมาชิกครับ เหลือจะเชื่อเลยนะฮะแสนกว่าบาทแสนกลางๆถึงแสนปลายๆเนี่ยบางคันได้ตัวยกสูงด้วยซ้ำนะครับโอ้โห ถือว่าดูดีแบบมากๆเลยนะครับMazda BT50 กันซิ่งขออนุญาตบอกแบบนี้แล้วกันนะครับว่าจริงรถถือว่าเป็นรถที่ดีมากนะครับปียังถือว่าใหม่มากเพื่อนสมาชิกไปลองขับได้เลยนะครับอาจจะเป็นเพราะว่าติดที่แบรนด์นะฮะติดที่ยี่ห้อ เพราะว่าถ้าเป็นรถกระบะนะ เราอาจจะไปติดโตโยต้าติดอีซูซุเยอะนะครับแต่ถ้าเกิดเราไม่สนใจเรื่องยี่ห้อนะ Mazda BT50 เนี่ยถือว่าเป็นรถที่อยู่ใน choice ของหลายๆคนได้แน่นอนนะครับรถใหม่ๆขับสบายๆราคาไม่แพงถือว่ายอดเยี่ยมเลยนะครับทีนี้มาดูรุ่นถัดมานะฮะรุ่นถัดมาก็คือ Ford Ranger ปีประมาณปี 2011 จนถึงประมาณปี 2014 Ford Ranger ตัวโฉมณปัจจุบันนี้นะครับไอตัวนี้คล้ายๆกันกับ BT50 เลยนะครับก็คือเขาเป็นฝาแฝดกันนะครับใช้อะไหล่ร่วมกันกับ BT50 ได้เลยนะครับแต่ว่าแตกต่างกันที่รูปร่างหน้าตานะฮะถ้าเพื่อนสมาชิกไปดูนะฮะก็แล้วแต่ชอบและกันชอบ Ford ก็เอา Ford ชอบ BT50 ก็เอา BT50 นะฮะแต่หลักๆแล้วก็คือคล้ายๆกันนั่นเองนะครับเครื่องไม่ว่าจะเป็นเครื่องภายนอกภายใน คล้ายๆกันนะครับแต่ว่าทางด้านของแบรนด์ Ford เนี่ยถ้าดูในแง่ของแบรนด์นะครับ Ford ก็จะดูแกร่งกว่านะครับดูถึกดูโหดกว่าโอ้โหนี่ต้องบอกว่าทางด้านของแฟนๆ Ford นะครับราคาถูกขนาดนี้นะฮะได้ซื้อรถดีราคาถูกถือว่าโชคดีแบบสุดๆเลยนะครับทีนี้มาดูรุ่นถัดมานะฮะรุ่นถัดมาก็คือ Mitsubishi Triton ปีประมาณปี 2011 จนถึงประมาณปี 2012 Mitsubishi Triton ก็ยังถือว่าน่าเล่นแบบมากๆเลยนะครับถ้าอยู่ประมาณสักแสนกลางๆกันถึงแสนปลายๆเนี่ยณปัจจุบันนะฮะหาซื้อได้ทั่วไปเลยนะครับโอ้โหไม่ว่าจะเป็นตัวยกสูงตัวเตี้ยตัวอะไรก็แล้วแต่นะฮะ Triton ปีประมาณเนี้ยได้แน่นอนนะฮะราคาแสนกลางๆจนถึงแสนปลายๆนะครับMitsubishi Triton จุดเด่นมีเยอะแยะแน่นอนนะครับเรื่องของจุดเด่นเรื่องของยี่ห้อ ศูนย์บริการก็เยอะซ่อมยังถือว่าดูแลง่ายนะฮะเรื่องของสมรรถนะนี่ก็ถือว่าไม่ได้ด้อยกว่าใครนะครับถือว่าเป็นรถที่น่าสนใจมากๆเลยนะครับแล้วก็ราคาขนาดนี้นะโอ้โหซื้อสบายเลยนะฮะปีก็ถือว่าอยู่กลางๆไม่ใหม่มากไม่เก่ามากนะครับไม่ถึงกับตกรุ่นนะครับซื้อมาขับแสนกว่าบาทสบายๆเลยนะครับทีนี้มาดูรุ่นสุดท้ายนะฮะก็คือ Suzuki Carry Suzuki Carry ปีประมาณปี 2017 จนถึง 2018 นะครับSuzuki Carry ตัวนี้นะฮะก็จะเป็นตัวที่ก่อนจะปรับหน้าใหม่นะครับราคาที่ประมาณสักแสนกลางๆเนี่ยได้สวยเลยนะครับเพื่อนสมาชิกครับราคาแต่จริงแล้วคือประมาณแสนต้นๆนี้ก็เริ่มหาได้แล้วนะครับแต่ถ้าเกิดเอาสวยวิ้งๆเลยนะประมาณแสนกลางๆนะครับถือว่าได้รถดีราคาถูกเลยนะครับSuzuki Carry นะฮะตัวรูปร่างหน้าตาประมาณนี้นะฮะอันนี้คือตัวสุดท้ายของ Carry หน้าแบบนี้นะเพราะว่าปี 2017 นี่คือโมเดลสุดท้ายของหน้าตาแบบนี้นะครับเพราะพอปี 2019 เนี่ยเขาจะปรับหน้าใหม่นะฮะเป็นตัวอีกตัวหนึ่งเลยนะครับราคาก็แตกต่างกันออกไปนะแต่ถ้าเพื่อนสมาชิกนะฮะอยากได้หน้าประมาณนี้ราคาประมาณนี้แสนกว่าบาทนะครับหน้านี้ยังถือว่าน่าใช้ได้อยู่เพราะว่าปีถือว่าใหม่นะครับทางด้านของ Suzuki Carry จุดเด่นนะครับก็คือเป็นเครื่องเบนซินนะฮะขับแล้วก็นิ่มๆนะฮะอารมณ์ขับนี่คือสบายๆนะฮะประหยัดน้ำมันนะครับแต่ถ้าเกิดว่าเราจะไปบรรทุกหนักไปขนหนักอะไรพวกนี้นะฮะ Suzuki Carry อาจจะยังไม่ค่อยแนะนำเท่าไหร่นะด้วยความที่เขาเป็นเครื่องเบนซินนะครับก็แนะนำเป็นเครื่องดีเซลดีกว่าถ้าจะไปบรรทุกหนักลากหนักนะครับแต่ถ้าเกิดว่าเราบรรทุกไม่หนักมากไปขายเสื้อผ้าอะไรพวกนี้นะฮะ Suzuki Carry ยังถือว่าน่าใช้สุดๆเลยนะครับสำหรับนี้ก็เป็นรถกระบะที่ราคาประมาณสักแสนกลางๆนะครับในตลาดประเทศไทยเรานะฮะถ้าเพื่อนสมาชิกท่านไหนสนใจก็ลองหาซื้อแถวบ้านได้เลยนะครับหรือว่า search หานะฮะในทางด้านของออนไลน์ต่างๆนะครับแล้วฝากติดตามช่องใหม่ด้วยนะช่องนี้เป็นช่องใหม่ของกาเลซิ่งนะครับชื่อว่า SIAM Auto Show นะฮะฝากติดตามด้วยแล้วกันวันนี้ขอบคุณเพื่อนสมาชิกอย่างสูงครับสวัสดีครับ